โห นี่ เหมือนแบบต้นไม้ไงที่กำลังเติบโตจากหินแล้วก็ออกมาเป็นโซนของเล่นอีกส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นโซนของเล่นอีกส่วนหนึ่งได้ไหมอะปักเข้าไปโอเคแล้วตรงเนี้ยเราจะเปลี่ยนแปลงได้ละเอาออกไปหมดเลยขายก่อนขายก่อนเฮ้ยเปลี่ยนสีได้เหรอนี่ก็แจ่มดิเฮ้ยสีชมพูอุ้ยสีม่วงอุ้ยดูดีดีกว่าโอ้โหสีม่วงๆกับสีแดงเขียวๆเหรอถ้าม่วงๆกับเขียวๆจะเป็นยังไงอะแต่ม่วงๆนี้สวยกว่าดูดิมันก็ดูดีอะดูดีแบบอีกแบบหนึ่งนะต่อไปครับปรับพื้นที่ทางให้มันเรียบร้อยนะเราจะเอาตรงนี้คืนมาให้หมดเลยหรือมันไม่ทะลุอ๋อมันไม่ทะลุแล้วนะแต่เอาน้ำเครื่องมาก่อนเดี๋ยวไปหาเราจับมาอยู่แล้วครับทุกคนเราก็ทำเป็นแบบโพรงอะไรสักอย่างหนึ่งให้เขาเดินโดยปลอดภัยดีกว่าทำให้มันใหญ่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้ไว้ที่หลังฝั่งนี้ก็น่าจะต้องเหมือนกันนะทำมาตั้งนานสุดท้ายเอาออกหมดเลยประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็ซ้อออกไปตอนนี้เรามีเงินแล้วไงเราทำอะไรก็ได้ 12,000 โหมีเงินมากกว่าตอนที่มา